สวัสดีครับ แฟนบอลฟุตบอลนะครับ มาพบกับ KL League นะครับ วันนี้ NASA เจอทางด้าน SYABAS นะครับ ทีม SYABAS จะมาในรูปแบบของ 4-1-2-3 นะครับ ก็จะมีรูมินิเก้เป็นกองหน้า แล้วก็ปีกเลโอเนลเมสซี่กับฟิโก้ครับ ส่วน NASA จะมาในรูปแบบของ 5-3-2 นะครับ จะมีเอ็มบัปเป้กับซาลาห์เป็นหน้าคู่
Hello, everybody, and welcome to today's match.
NASA จะเริ่มเกมเคลียร์ก่อนนะครับ เอนโดให้ที่โมเมดซาลาห์ ซาลาห์เบิ้ลให้เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้หลุดจังหวะนี้ เอ็มบัปเป้ว่าไง จริงจังหวะนี้ไม่ผ่านมือทางด้านบุฟฟอนเลยครับ โอ้โห เกือบได้ประตูนำเร็วของ NASA เลยครับ เอาละครับ เอาจังหวะนี้เป็นการพลาดของคาฟูก็เป็นเซฟของทางด้านบุฟฟอนแล้วครับ โอ้โห NASA บุกมา 2 รอบยังไม่ได้ประตู จอย NASA บุกอีกครั้งหนึ่งที่เอ็มบัปเป้สายมาเรียบร้อยครับ 1-0 ที่เอ็มบัปเป้นะครับ ยิงขึ้นนำให้ NASA นำ SYABAS เลยครับ โอ้โห เอาเลยครับ เกมเริ่มสนุกนะครับ NASA ได้ประตูเร็วที่นาทีที่ 8 ครับ SYABAS ได้บอลมาคาฟู มาดูจังหวะนี้เนย์มาร์เนย์มาร์ให้ที่ทางด้านเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ให้ซาลาห์ ซาลาห์มีซ้ายหรือขวาเติมเลโอเนลเมสซี่ เลโอเนลเมสซี่ยังติดเซฟบุฟฟอนเลยครับ โอ้โห ยังไม่มีประตูที่ 2 เกิดขึ้นเลยครับของ NASA มาดูลูกเตะมุมของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ อาโนปาดขึ้นมาโดนโหม่งทิ้งมาได้ บอลยังอยู่ในกรอบเขตโทษ เอาละครับทางด้านอาโนใส่ขวาลูกนี้ชนคานสนั่นเลยครับ โอ้โห ยังไม่ได้ประตูที่ 2 ของ NASA เลยครับ จังหวะวอลเล่ของอาโนสวยเหลือเกินครับเอาครับซีดอฟไอที่อเล็กซานเดอร์อาโน อาโนกระชากขึ้นมาแล้วก็ฝากไปที่มาทิอุส จังหวะนี้ติดบล็อกครับ โอ้โห จังหวะยิงอันตรายนะครับ จังหวะนี้เข้ากรอบด้วย บอล SYABAS ครั้งหนึ่งที่เนย์มาร์ให้ซีดอฟแตะเบิ้ลมาให้ที่เลโอเนลเมสซี่ยังไม่ผ่านเลยครับ ยังติดเซนเตอร์แบ็กของทางด้าน NASA เอาละครับจังหวะสวนกลับของ NASA ยังเป็นของอาโน อาโนให้ที่มาทิอุส มาทิอุสซีดอฟ ซีดอฟชิงมาโรมิริเก เลโอเนลเมสซี่ปั่นโค้งชนคานเลยครับ ยังไม่ได้ประตูตีเสมอครับ เป็นการบุกของ SYABAS ทางด้านขวาด้วยเมสซี่ เมสซี่ครึ่งเกมอยู่มีเติมของคาฟู คาฟูกระชากมาโยนมาโขกของทางด้าน SYABAS ยังติดเซฟคูตัวครับ โอ้โห มาทิอุสหรือเปล่าครับ มาครับมาทิอุสไอ้สายมาที่ซีดอฟ ซีดอฟขึ้นมา จบครึ่งเวลาแรกครับ NASA นำ SYABAS อยู่ที่ 1-0 เลยครับ เป็นเกมที่เปิดแลกกันอย่างสนุกเลยครับ แต่มีแค่ประตูเดียวในครึ่งเวลาแรก มาดูในครึ่งเวลาหลังครับ SYABAS จะเริ่มเคลียร์เกม บอลมาที่ซีดอฟฝากขวามาที่ทางด้านมือซาลาห์ ซาลาห์กระชากหนีดาวิดอาบา ด้านหน้ามีเพื่อนอยู่ทางด้านดร็อกบา จังหวะนี้บังสนิทเลยครับของดร็อกบาครับ จังหวะยิงไม่ได้ ดร็อกบาขันสั้นมา มาติอุส มาติอุสให้กลางมาที่ซีดอฟ เบิ้ลมาโมเมดซาลาห์ ซาลาห์สายยังติดทางด้านกูตัวครับ เซฟไว้ได้ แล้วก็บอลของ NASA เมสซี่ให้อาโน อาโนเบิ้ลกลับมาเมสซี่กระดกขึ้นมาโมเมดซาลาห์ ไม่ตรงกรอบเลยครับ โอ้โหประตูที่2ยังไม่มาเลยครับ บอลของ SYABAS ครับจังหวะนี้ซาร่ากระชากมาแล้วก็จบเกมครับ โอ้โห NASA นำ 1-0 ตั้งแต่ครึ่งเวลาแรกจบเกมก็ยังเป็น 1-0 ครับของ NASA ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมครับขอบคุณครับ